สวัสดีครับอยู่กับผมครับช่อง เสียสุดทุนเยอะ อันนี้เนื่องจากช่องนี้มีปัญหานะครับ มีปัญหา ก็ฝากเข้าไปดูนะครับที่ช่องคลิปดินด่วน นี้ก็จะลงคลิปก็จะลงไปที่ ช่องของเสียคริสเขานะครับ พอดีช่องเสียศูนย์ทุนเยอะนี่มีปัญหานะครับกำลังแก้ไขอยู่ นี่ก็อยู่หน้างานครับ หน้างาน600,000 คิว หน้างานใหม่นี่ก็เพิ่งพากันมาลงได้2 วันครับ นี่ก็ มากันหลายทีมครับ นี่ก็จะเป็นซันนี่ แล้วก็จะเป็นซออสพัฒนานะครับนี่ ทีมงานเสียคริสดินด่วน ส่วนฝากจากนั้นก็จะเป็นโซน10 ล้อนะครับโซน10 ล้อ นี่ก็จะเป็นทีมงานของเอบ้านไพร กว้าง50 เมตรนะครับความยาวนี่ ครับ หน้ากว้าง 50 เมตร50 เมตร นี่ก็ลงได้2 วัน โอ้ แล้ว น้ำออก มาดูนะครับทีมยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ ก็มาลงอยู่บ่อนี้หมดเลย นี่งานในสายงานของเสียคริสเขา สั่งงานโดยเสียคริส นี่ก็เป็นทีมงานครับที่รู้จักกันก็ โทรสั่งมา ว่า มาลงตรงนี้ อยากมา ก็ไม่หวงงานนะครับก็บอกต่อๆกันไปเลยนะครับทีมงานนะครับเสีย เสียคริสแล้วก็จะเป็นทีมงานเอบ้านไพร ส่วนนี้ก็เป็นรถไถฟอร์ดเอบ้านไพรครับ นี่รถดำของเขา ก็ถือว่าแรงจัดจ้านอยู่นะครับขึ้นบ่อได้สบายๆ ไปโอ้เงียบกริบเลยครับ แรงครับ ส่วนนั้นก็เจ้าสายควันเรานะครับ พาลั่นประจำทีมงานเสียคริสเขา นี่ก็กลับมารอแล้วครับมีนาซามีกระชน นี่เสียงก็ลั่นๆเลยนะพี่น้อง ไอ้บอนี่เขานะครับ ลั่นของเขา โอ้ฝุ่นตลบอบอวนเลยพี่น้องวิ่งกัน โอ้ ใส่เกียร์5เกียร์6วิ่งเลยครับนี่ วิ่งออกสบายๆเลย นี่ครับ ก็ถือว่าไม่ยากนะงานนี้ ผมว่าไม่ยาก นี่ก็ทีมงานที่บ้านไพรอีกคันหนึ่ง นี่ก็ของรถของบริษัทเขาเลยครับ แรงจัดจ้าน ฮิตาชิ รู้สึกว่าบุกี้จะเล็กไปหน่อยนะพี่น้องนะ โอ้ไปดูลั่นหน่อย โอ้ทีมงานชูรถ เสียรถเสียรถ นี่อยากลั่นลั่นเลย วิ่งกัน800,000เลยครับพี่น้องดูครับ เสียรถเสียรถ เป็นโก200ครับ PC 200รุ่นเก่ารุ่นปู แต่ก็ถือว่าจัดจ้านครับ เรื่องนี้เดินเงียบเงียบ ไม่มีควันเลยครับนี่ สุดยอดนะครับนี่คันนี้ เก่าในตำนานครับนี่โชเฟอร์ก็รู้ว่าสิว่าจะ ผมว่าฝีมือนะครับนี่ ดูเกินเปิดหน้าไปนี่ ฝีมือครับ นี่ดูแนว นี่ก็จะเป็นแนวของเสียรถเขา นี่ นู่นหลัก
ครับ
โอ้สวัสดีครับ นี่รถแรงแรง
โอ้ไม่อะไรขึ้นกลางโล เคยตราจะนำเรา
เมียนแมคโครที่เมียนเตี้ยเต
เมียนตีครับ
จำโยโม
โยโมโกรยครับ
เย้ไล่กรอย <laughs> คลิปดาบสเอกยังไง เดี๋ยวไปเอามาอีกตัว
ก็พักตะกโม
6 ล้อโมปรามเฮ้ย เซโมที่ปี มันเลยบันนูบิเนีย <laughs>
วันไอ้เอ้ยวัน
2 วัน เดี๋ยวไปดูฝรั่งก่อนดิฝรั่งยกทัพมา โอ้ ตีบุรีรัมย์แล้วฝรั่ง เดี๋ยวไปดูทีมงานเขา ทีมงานฝรั่งนะครับถ้าเขตประโคนชัยก็ จะเป็นทีมยักษ์ใหญ่สุดนะครับในเขตประโคนชัย นี่ดูครับเอาเครื่องจักรมา นี่ก็เพิ่งมาเปิดมาลง เดี๋ยวเราไปทักทายกันหน่อยครับพี่น้อง นี่แคท เป็นรถใหม่นะครับเป็นรถใหม่ ก็เพิ่งออกได้ไม่กี่เดือนนะครับ ฝรั่งเขาจะเล่นแต่รถใหม่ๆนะครับทีมนี้เล่นของใหม่ โอ้ดูลมเขา เยอะอยู่นะครับตรงนี้ เดี๋ยวมาดูครับแต่ละทีมก็มีสูตรของเขานะครับ นี่เขาจะไปแนวไหน โชเฟอร์ ให้เปิดกระจกขับเลย โอ้คุณ ดันโคลนออกก่อน นี่แนว นี่ก็ล็อกหนึ่ง นี่ลูกพี่ใหญ่ครับ เสียทอม <laughs> โอ้ เอาเครื่องจักรอะไรมาเยอะแยะแท้ โอ้มาทีหลังดังกว่าเลยนี่ นี่ ผู้ควบคุมงาน เดี๋ยวไปดูครับไปดูเครื่องจักรเขาเดี๋ยวเลย เป็นแนวนะครับล็อกหนึ่งของเสียทอมเขา
เอาที่ลงถังก่อน
อ๋อ
น้ำมัน
อันนู้นลักอะไรนู่น
ระดับ
อ๋อระดับ
วัดจากนั้นลงไป2 เมตร 2 เมตร
เผื่อไว้เลย จะได้ไม่ต้องแก้ <laughs> เพื่อ
ก็หลับแดงนั่นแหละ
ครับ เดี๋ยวไปดู เอาถังลงยังไง ง่ายๆครับแรงอยู่ครับแรง งานฝรั่งพบเมือง ฝรั่งพบเมือง นี่น่าจะเป็นเท่าแก่ครับเดี๋ยวไปดู ด้าเคยบอไมโคร อ๋ออยู่อันนี้โมซัน คูโบต้า 34โอ้เอาคูโบต้ารุ่นนี้มากินงานหลวงครับ ไม่ใช่ธรรมดาครับ คูโบต้า เอาชูรสไว้ไง จมให้ดูหน่อย โอ้เอามาครึ่งเอง น้องจะลองตัวข้างนอกพัง น้องจะลองตัวน้อง จะลองตัวน้องจำโยไมโครโยได้ครีมเธอเพลาเลย
เอ๊ะจอย้อยกัน
นี่
เธอทบอยู่เลยวันนี้ค่อย
เริ่มรูเตนืด
เอ๊ะถ้าลิ้นอยู่ได้สู้กับสู้กับเรา
อ๋อ พี่จ่าแต่เตรมดได้ตุบัด
บาดวงจะโตกับเรา
<laughs> ไรตู้ชายตัว
มวยก็เจ้าทุ่มแล้วเรื่องทุ่มแล้ว
ด้วย เอาส่วนคลิปนี้ก็ ดูความแรงของเจ้าคูโบต้า 34 L34 ในรุ่นในตำนานรุ่นแรก แค่รุ่นแรกนะครับก็รุ่นกลางๆอยู่ โอ้เอามาเล่นงานหลวงเลยนะโอ้ชูรส ดูครับวิ่งดูก็วิ่งครับคล่องไม่คล่องดูเอานะครับนี่ อ๋องาน600,000 คิวครับ ก็ไงก็ฝากติดตามนะครับไปดูอยู่ที่ช่องเสียคริสนะครับคริสดินด่วน เนื่องจากช่องเสียสุดทุนเยอะมีปัญหานะครับ เอสเดนเอาฝากด้วยนะครับผม